แหวนที่ลูกค้ากังวลว่าออกมาจะสวยหรือเปล่า ในตอนแรกลูกค้ารับพลอย yellow sapphire ของที่ร้าน แล้วก็อยากขึ้นตัวเรือนครับ โดยในตอนแรกที่คุยกันลูกค้าอยากได้แหวนชูพลอยเม็ดเดี่ยวแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวเรือนประดับเพชรแบบของที่ร้านเคยทำแต่แล้ววันหนึ่งระหว่างที่รอขึ้นแบบ ลูกค้าได้ทักเข้ามาหาที่ร้านอีกครั้งครับ ซึ่งทักเข้ามาหลังจากที่ผมได้มีการไลฟ์โชว์พลอยโดยลูกค้าทักเข้ามาถามถึงพลอย tsavorite เม็ดนี้ และถามต่อว่าพลอย tsavorite เม็ดนี้กับ yellow sapphire ที่ลูกค้ารับไป ถ้าทำเป็นแหวนพลอยสองสีจะเข้ากันหรือเปล่า เพราะลูกค้ากังวลว่าพลอยสองสีถ้าทำออกมาเป็นแหวนจะออกมาสวยไหม ซึ่งจากที่ผมประเมินสีเขียวและสีเหลืองถือว่าเป็นคู่สีหนึ่งที่ตัดกันได้อย่างลงตัวครับ ผมจึงได้แนะนำว่าเป็น 2 สีที่เข้ากันครับ ลูกค้าได้ส่งแบบแหวนเป็นแบบนี้มา เป็นดีไซน์ bypass ring ตัวเรือน white gold หลังจากที่ได้คุยแบบกันแล้ว ผมก็ได้ขึ้นแบบ 3D ให้กับลูกค้าได้ชมครับ หลังจากลูกค้าเห็นแบบแรก ลูกค้าก็ขอให้เพิ่มเพชร 16 เม็ดบนตัวเรือน ตามหลักความเชื่อของลูกค้าครับ ผมเลยแก้แบบ 3D แล้วส่งให้ลูกค้าชมใหม่ ลูกค้าก็ confirm ครับ และบอกว่าใกล้จะได้แล้วดีใจมาก หลังจากที่ขึ้นตัวเรือนแล้ว นี่คือแหวนของลูกค้าครับ สีเหลืองของ Yellow Sapphire และสีเขียวของ tsavorite ตัดกันและเข้ากันได้อย่างลงตัว บวกกับเพชรและตัวเรือนสี white gold ก็ออกมาหรูหราและดูดีมากๆครับ ซึ่งหลังจากที่ลูกค้าได้รับแหวนแล้ว ลูกค้าก็ feedback กลับมาว่าดีใจที่ซื้อพลอยครั้งแรกกับร้าน Sparkest และทั้งที่รับพลอยไปแล้ว 1 เม็ดแต่ว่าดูไลฟ์แล้วอดใจไม่ไหวเลยต้องรับพลอยเพิ่มอีก 1 เม็ดครับทำให้ต้องเปลี่ยนแบบแหวนร้านนี้พลอยสวยทุกเม็ดจริงๆ ขอบคุณลูกค้าสำหรับ feedback และขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจร้าน Sparkest Gem ในการเลือกซื้อพลอยครั้งแรกครับ ถ้าคุณสนใจพลอยประกายพิเศษพร้อมขึ้นตัวเรือนแบบนี้ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ